เชิญเผยเต็มข้าพระพยาค่ะ
หน้าไม่อาย กล้าได้ยังไงมาถึงที่นี่
เอ้า ก็จะไปหาข้า
บ้านใคร บ้านใครนะลพบุรีบ้านใคร
เจ้าไปหาข้าแล้วสอนให้ข้าได้รู้จักความรัก
คุณหนูแอบไปหาเขามาเหรอ
เมื่อคืนนี้
บ้าสิพูดจาน่าเกลียด ใครจะไปหา
เจ้านั่นแหละไปหาข้า
ฝันไปสิ
ไปสอนให้กอดด้วยนะและยังอนุญาตให้จูบอีกต่างหาก
ให้จูบด้วย
ฝันไปสิฝันไปสิ บ้าหรือเปล่า
ไม่บ้า
ไม่ถูกกันจะไปหาได้ยังไง
อะไรเนี่ย
กลับไป
เจ็บ
โอ้ โอ้
จำไว้นะนางอ้อมนางอ้ำเช้ามาแต่งตัว แล้วกินโจ๊กแล้วรีบไปโรงเรียนจำแม่ไว้ ทำนี่ก็ตีลูกเลยอ่ะ
เหมือนว่า
แต่ไม่เป็นไรหรอกหัวหน้า
ทำเหมือนตีลูกเลยเนาะ
แล้วพี่พรก็บอกแล้วใครนะกินนมเขานะลูกทุกคนเขาตีได้ทั้งหัวหน้าเขายังกล้าตีอ่ะ
ไอ้ทะลึ่ง
พูดจาน่าเกลียด
ก็เขาบอกไว้อย่างนั้น
รู้จักสั่งสอนซะมั่ง
ป้า
ไม่ใช่พี่มาลีนะ
จ๋า
นางคงโกรธแล้วล่ะพี่ค่ะ
ชะลอว่าเขาคงจะไม่ดีแน่
ถึงเป็นพี่มาลีก็เท่านั้นแหละพี่มาลีไม่ให้มันกินหรอกนมอ่ะ
โอ้ยอีมาลีนมหมดอายุ
ใช่
ดูดมานักเปรี้ยวเชียว
ควันก็ไม่มีมันจะกินได้ยังไง
ไม่อาบน้ำ
นี่
กูบอกแล้วกลับจากเล่นลิเกให้อาบน้ำก่อนมึง
โอ้ยอาบแล้วจะกินมันเกาะ ป้าในเมื่ออย่างนี้นะต้องภาษากรพูดเพราะๆกับเขาเขาจะได้รักพระองค์
พูดยังไงวะ
พี่รักน้องจริงนะจะไม่จริงทุกเท่ง อันนี้แหละให้รักกันเลย
จริงแล้วจ๋า
อ้าวโอ้โหนี่เรื่องจริงเลยพี่ค่ะ
ถ้าพูดตามมึงเขารักกันแน่
เขาจะชอบ เขาจะรักเลยพี่ค่ะ นี่ถ้าทำแบบนี้นะรับรองว่าบาสมหวังสาคูกับฝันใจได้กันที่โพเกษตรเพราะพี่รักน้องจริงนะจะไม่จริงทุกเท่ง
จริงเหรอ เอา
จัดการ
กูเชื่อมึง
ยา
พี่รักน้องจริง นะจ๊ะแม่ติ่งตุ๊ป้า
ป้าขอป้า อุ้ย พี่รักน้องจริงนะจ๊ะไม่จริงทุกเท่ง
อ๋อเหรอ พี่รักน้องจริง นะจ๊ะแม่ติ่งตุ๊เท่ง
ว้าวมาเป็นกรเลยเอ้าอย่าเฉยที่เจ้าค่ะเราก็ต้องตอบเป็นกรเขาไป
บอกว่ายังไงอ่ะ
โอ้โหแล้วพี่พรลิเกนักกรจะต้องให้บอกเลยเหรออ้าวไม่เคยบอกเขาไปพี่รักน้องแน่หรือว่าแท้กุยเลง
พี่รักน้องแน่เดี๋ยวเพิ่งแซ่ปุยเล้ง
จ๋า ยังไงต่อวะ
อ้าวเราก็ตอบไปก่อนไปสิ
แซ่ปุยเล้งแล้ว
พี่รักน้องมั่นน้องอย่าหวั่นใจเกณฑ์เอาเลย
พี่รักน้องมั่น น้องไม่อย่าได้หวั่นใจเกรง
ต่อเลย
ต่อว่ายังไงเล่า
พี่รักน้องแน่ขอให้พี่แก้กางเกง อะไร
บ้าทำไมอ่ะพูดจาอะไรน่าเกลียดน้อง
มันน่าเกลียดตรงไหนนะเจ้าคะเราก็แค่ลองใจผู้ชายอย่างเงี้ยไม่กล้าทำหรอกโอ้ยนี่บ้านเกิดเขาด้วยใครจะกล้าทำไม่กล้าหรอกเขาอายเฉลิมชัยก็เป็นคนขี้อาย ไม่กล้าทำหรอกเชื่อเนี่ยอย่างเงี้ยสาคูยุอะไรยังไม่ทำเลย
แน่ใจนะน้อง พี่รักน้องแน่ ให้พี่แก้กางเกง
จริงเหรอจริงใช่ไหม
โอ๊ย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  จับจับจับไว้ ไป ตายแล้วกู
อะไรเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย
ไหนบอกว่าเขาไม่แก้ไง
ก็เขาบอกไงเขาบอกว่าถ้ารักน้องแน่ ขอให้พี่แก้กางเกง
ไม่ดีกว่าบาดจะแก้เลย
เขาจะช้าอยู่ใหญ่หรอก
โอ้ยไปแก้อย่างนั้นคนแตกหึ่ม
ไม่น่าลงใจเลยกูไม่คิดว่าเฉลิมชัยจะเชื่อใจใครง่ายขนาดนี้
เราก็ต้องพูดเป็นกรกลับไปสิพี่ค่ะ
แม่
พี่แก้ไม่ได้หรอกน้องน้อยเดี๋ยวหัวพี่ห้อยโทงเทง
มึงนี่ทะลึ่ง
ทะลึ่งอะไรอ่ะก็หัวเข็มขัดเนี่ย
เขาว่าไป
หัวเข็มขัดเนี่ย
แหมพี่จ๋า
อะไร
ของมึงอะฉันน้อยนิดมาเดี๋ยวกูจะปิดให้เอง
โอ้ยไม่ได้หรอกน้องสาวจ๋า เพราะของเฉลิมชัยนะยาวเกินขากางเกง
อะไร
สายเข็มขัดเนี่ย
แหมมึงไม่น่าลองใจ
ว่าไป
ทำดูสิเฉลิมชัยทำอย่างไรตรงจิกเฉยใจจิกใจจิกเลยได้จิกเจี๊ยบนี่ก็ตอนหนีปะ
เห็นเคยเห็นไก่มันไล่กัน
โอ้โหทำไปได้
ดีด้วยก็ได้
คุยกันให้รู้เรื่องแล้วค่ะ
ยังไม่รู้จักเลย